แรงค่ะบอกเลยเป็นด่านที่ต้องทดลองความอดทนของร่างกายและสมรรถภาพ ทดสอบความแข็งแรงของร่างกาย เป็นทหาร สามสิบวิดพื้นสามสิบ
ขอขอไปวิทย์บนเตียงได้ไหม ตัวแทนเจ้าบ่าวตัวแทนเจ้าบ่าว
ฉันไว้ลำพัง ไม่ว่าเจอเรื่องร้ายใดๆก็พร้อมเดินไป กับฉัน ไม่กี่คนที่จะรักฉันจริง ทำให้ยิ้มในชั่วโมงที่เหงาใจ ในชีวิตที่ล่วงเลยมา ไม่กี่คนที่ฉันไว้ใจ ให้กุมมืออยากฝากชีวิต และหนึ่งในนั้น ก็คือเธอคนนี้ เพียงเท่านั้นโชคดี ที่เราได้พบกันจากหนึ่งในล้าน หนึ่งจากในล้าน ได้มาร่วมทางเดิน ในหนึ่งใจฉันได้เจอกับรักดีๆ หนึ่งจากในล้านได้มาร่วมทางเดิน ให้หนึ่งใจฉันได้เจอกับรักดีๆ